สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปนะฮะกับ Pai Lenlen นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ อันนี้ผมเริ่มเดินจากด้านหลัง เห็นเขาบอกมันเป็นโซนใหม่ นะครับ ก็จะมีพวกเสื้อผ้ามือสองกองเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะฮะขณะนี้ ผมมาวันเสาร์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ4 โมงเย็นแล้วของก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวพาเดินดูเลยนะฮะ นี่นะครับ จะเห็นเสื้อผ้ากองเยอะมาก ผมอาจจะถ่ายแค่คร่าวๆนะครับแต่ไม่ได้เข้าไปเจาะอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยอยาก ไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะ เราจะเห็นกองเสื้อผ้าเยอะมากๆเลย เนี่ย อย่างกองนี้ที่เราเห็นก็คือ เขาจะขายอยู่ ทุกประเภทเสื้อผ้าจะอยู่ที่ตัวละแค่ 5 บาทเท่านั้นนะฮะ พวกสเวตเตอร์อะไรก็มีนะครับ แต่ด้านบนอันนี้เดี๋ยว น่าจะต้องลองเช็คราคากับ ทางเขาดูอีกทีนะครับ พวกเสื้อสเวตเตอร์ พวกเสื้อแขนยาวต่างๆเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไล่จากตรงนี้ให้ ไล่จากด้าน หน้าให้ดูเลยนะฮะว่าเสื้อผ้าเยอะมากจริงๆนะครับ เสื้อผ้าทุกประเภทเริ่มแค่ตัวละ 5 บาทนะครับ แบบเป็นชุดเป็นอะไรก็มีนะครับ ของทั้งของเด็กและผู้ใหญ่เลยก็คือจะเป็นคละๆกันมือสอง นะฮะ พอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในกันบ้างนะครับ ก็จะเป็น ค่อนข้างกว้างเลยฮะ โดมหนึ่ง รองเท้าต่างๆก็มีนะฮะ นี่รองเท้า อันนี้เป็นพวกยีน ร้านหัวมุมตรงนี้เลยก็ตัวละ 20 บาทนะฮะ ตัวละแค่ 20 บาท เพื่อนๆก็มาลองคัดกันดูนะครับ นี่กองนี้ ก็คัดคนคัดกันเยอะมากนะครับ ก็ เริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ5บาท 5 บาทเท่านั้นเองนะครับให้ดูบรรยากาศ นี่ขนาด4โมงนะ4โมงเดิน ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ5 บาทอ่ะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตพา ไปขยับไปดูอีกนิดนึง ขอเขาเดินลัดหน่อย ก็จะมีพวกถุงผ้านะฮะ พวกถุงผ้าก็จะอยู่20 บาทนะครับใบละ20 บาทนะฮะ อย่างกองตรงนี้ก็ตัวละ5 บาท10 บาทกองเท่าภูเขาเลยนะฮะ ดูดิ เยอะมาก ก็คือถ้าใครสนใจอ่ะ มาคุยได้เลยนะฮะมาคุยได้เลยคือมันเยอะแบบโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นแหล่ง เสื้อผ้ามือสองราคาถูกมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถนำไป ขายต่อได้นะฮะไปเป็นรายได้เสริมต่อได้ แล้วก็จะมี โซนนี้3ตัว100อันนี้เป็น เสื้อเด็กนะครับเสื้อเด็กจะอยู่กิโลละ120 บาท นะฮะ ก็จะมีของกระเป๋านู่นนี่นั่นนะฮะเบ็ดเตล็ดค้าๆกันไป ก็มี ถ้าใครอยากดูเสื้อที่แบบคัดมาแล้วก็จะมีบนราวด้วย นะฮะ ก็จะอยู่ตัวเฉลี่ยตัวละ40 บาท3ตัว100อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่กางเกงยีน กางเกงยีนก็หลายราคาตามป้ายเลยนะฮะ โอ้ แนวนี้สวยแฮะ เนี่ยตัวละ60อย่างเงี้ย2ตัว100เสื้อกันหนาวนี่ถ้าเวลาเดินโซนเสื้อผ้ามือสองเราก็จะได้เห็นกันอยู่แล้วนะฮะจะอยู่ตัว40บาท80บาทเนี่ยนะฮะ ผ้าม่านก็มีนะ มียันผ้าม่านเลย ผ้าม่าน อันนี้เราเดินวกกลับมา ชนหนึ่งรอบร้านใหญ่พอดี นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินล็อกที่เขาเป็นล็อกเสื้อผ้ากันนะฮะ นี่รองเท้าร้านเมื่อกี้
มันเดี๋ยวให้มันตายไปเลย
มีพวกเสื้อวง ชื่อ พาเดินดู อย่างที่ผมบอกคือเราจะไม่เข้าไปรบกวนการค้า ของพี่ๆเขานะครับก็จะถ่ายให้มาดูเป็นคร่าวๆนี่มีของเก่าด้วย ผมพาเดินวกเป็นตัวยูทีละซอยเลยแล้วกัน
มันโอนให้ก็เอาไปดิ
อ๋อ
ได้อยู่
I don't really want no friends, no.
มีพวกเสื้อผ้านะฮะ นี่ คือจะมีเสื้อผ้าหลากหลายแนวเลยนะครับ นี่ เสื้อวงก็มี เนวาน่าคอนและมอฟก็อตนะฮะ นี่โซนนี้พวกเสื้อแนวแบบเสื้อวงล็อกอะไรต่างๆเนี่ยจะเยอะ รองเท้าแตะปกติก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราเดิน จริงๆก็จะมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ แต่ผู้ชายอาจจะน้อยหน่อยนะครับ
บอกว่าอันละ6 บาทไอ้ติ๊กมันเลยได้คืนไป2
ก็ มีเป็นร้านอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นพวกกางเกงนะครับ นี่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซะเยอะ แต่ว่าผู้ชายก็อย่างเมื่อกี้ที่พาเดินนะฮะก็จะมีพวกเสื้อวง นะ จะพาเดิน เหลืออีกประมาณ2 ซอย นี้ โอ้ย นะพวกหมวก ต่างๆ มีของเล่นด้วย เสื้อวินเทจ เดี๋ยวเราไปดู นี่ก็จะเป็นเสื้อ มีเข็มขัดนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อวินเทจ เสื้อยืดมือสอง พวกหมวก เสื้อวินเทจเยอะเหมือนกันนะครับ เสื้อวินเทจกับพวกรองเท้า นะครับ เดี๋ยวผมพาดูล็อกสุดท้าย ล็อกสุดท้าย ล็อกริมสุด เดี๋ยวพาดูข้างหลังก่อน ข้างหลังน่าจะไม่มีอะไรนะ ข้างหลังก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าผู้หญิง นี้ตัวละ20 บาท คัดขึ้นราวมาแล้วนะฮะ นี่ตัวละ60 2 ตัว100 อันนี้คือโซนตรงที่จอดรถด้านหลังนะครับ คือเข้ามาทางด้านหน้ามาจอดรถแล้วก็จะเจอโซนนี้เลยนะฮะ มีพวกชุดว่ายน้ำ
ไปอาบน้ำห้องน้ำอยู่มึง พี่ฝากไปด้วยดิ
มีกระติกจิ๋วด้วย อะไรประมาณนั้นนะฮะ พอเราสุดโซนที่เขาขายกันเป็นกิโลแล้วเราก็จะมาเจอตรงที่เขาขายเป็น เรียงกันเป็นราวเลยนะฮะ อาจจะพาไปดู สัก นิดนึง นะครับ ก็จะมีบริเวณเราฝั่งตรงข้ามกับที่เขาคัดกรองเมื่อกี้ก็จะมี เนี่ยครับพวกเหมือนเสื้อยืดที่เขา คัดกันมาบ้างแล้วนะฮะ อันนี้สวย พิมมอตัน โอเค นี่โซนเสื้อผ้าก็จะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพอดีเจอร้านรองเท้าเดี๋ยวพาไปดูร้านรองเท้าก่อน นี่นะครับ มันมีพวกเวิร์ด
เชิญด้านในก่อนได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
สอบถามกันก่อนได้นะจ๊ะ
จะมีพวกเวิร์ดพวกแวน โอเค นี่นะครับ นี่ส่วนเสื้อผ้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้เลยก็จะมีทั้งเสื้อผ้าที่อย่างที่เห็นก็คือกองให้เรามาคัดรอเรามาคัดแล้วก็เสื้อผ้าที่อาจจะถูกคัดมาแล้วที่ขึ้นราวไว้นะครับก็ บนราวเนี่ยก็อาจจะราคาสูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครสะดวกก็ไปคัดตามกองได้เลยที่แบบเหมาเป็นกิโลกิโลละ80อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับนี่ก็เป็น คลิปคร่าวๆนะครับสำหรับตลาดปัฐวิกรณ์โซนของ เสื้อผ้ามือสองด้านหลังนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะเดี๋ยวผมจะพาไป ดูโซนอื่นๆของตลาดบัตรกันอีกนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel ของ Pai Lenlen เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากทาง Pai Lenlen นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ